อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM ถ้าพูดถึงคุกกี้มีหลากหลายแบบค่ะ แต่วันนี้เราจะมาแจกสูตรคุกกี้ฝรั่งเศสแผ่นบาง ที่เรียกว่าทูเล่คุกกี้ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน ร่อนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ลำดับต่อไปใส่ไข่ขาวลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง จากนั้นตีด้วยความเร็วสูงสุด จนส่วนผสมตั้งยอดอ่อน ลดความเร็วต่ำ ใส่เนยสดชนิดเค็มละลาย ตามด้วยแป้งที่ร่อนไว้ ตีความเร็วต่ำสุดประมาณหนึ่งนาทีแล้วปิดเครื่อง เสร็จแล้วแบ่งส่วนผสมที่ได้เป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งสำหรับทำคุกกี้ และส่วนที่สองประมาณหนึ่งร้อยกรัม ผสมกับผงโกโก้ คนให้เข้ากันแล้วตักใส่ถุงบีบ เตรียมไว้ค่ะ บีบส่วนผสมแป้งส่วนที่หนึ่งลงบนแผ่นรองอบ ใช้ก้นช้อนวนแป้งให้กลมและบางให้เท่ากันทั้งถาด เสร็จแล้ววาดลวดลายจากแป้งส่วนที่สองลงบนหน้าคุกกี้ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกระทั่งสุก ม้วนแป้งให้เป็นเกลียว พักให้เย็น จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็ทำทูเล่คุกกี้อร่อยๆได้แล้วนะคะ